พบกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตกับ GAC M8 PHEV เปิดราคาเพียงแค่ 2,499,000 เท่านั้น รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับพัฒ AION วิภาวดีนะครับ ที่โชว์รูม GI วิภาวดีนะครับ วันนี้ผมมารีวิวตัว GAC M8 PHEV นะครับ ซึ่งเปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อยู่ที่ 2,499,000 เท่านั้นนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะมีให้ทั้งหมด 2 สีนะครับ สีดำและสีขาวนะครับ ภายในก็จะมีให้เลือก 2 สีเช่นกันนะครับ มีทั้งสีดำแดงนะครับ และสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเรามาเริ่มกันนะครับที่ตัวสเปคของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนนะครับ ตัวสเปคกับเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ จะแบ่งออกมานะครับเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 140 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็แรงบิด 330 นิวตันเมตรตัวกำลังมอเตอร์นะครับสูงสุดอยู่ที่ 134 นะครับกิโลวัตต์ แล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร เมื่อรวมกันแล้วก็จะอยู่ที่ 274 กิโลวัตต์นะครับ และก็ 630 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งตามสเปคนี้นะครับทาง AION ไม่ได้แจ้งตัวค่าแรงม้ามาให้นะครับ แต่ก็ลองคำนวณดูแล้วนะครับจะอยู่ที่ 373 นะครับแรงม้า แล้วก็เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ดีไซน์ของเรานะครับ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะครับของทาง GAC นะครับ เราเรียกตัวนี้ว่า Grand Master นะครับ ซึ่งได้ดีไซน์นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากหน้าของสิงโตนะครับ จะเห็นได้ว่าลายตรงนี้นะครับเป็นโครเมียมนะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับ ให้ตรงนี้โลโก้ตัว G นะครับ มีฝาครอบอยู่นะครับ ให้ความ luxury มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟของเรานะครับ ให้ความ luxury สุดๆนะครับ มีการเล่นระดับแสงนะครับ รวมไปถึงไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเราให้เซ็นเซอร์มันทั้งหมด 6 จุดเลยนะครับ ก็ถือว่าความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันบ้างนะครับ ว่ารายละเอียดของตัวนี้นะครับ มีอะไรอีกไปดูกันครับ แล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับของตัว GAC M8 นะครับ เราเริ่มกันที่ยางก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้ยางนะครับ4เส้นเราให้เป็นมิชลินนะครับ e-Primacy ทั้งหมดเลยนะครับ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 225 60 R18 นะครับ ยางไม่ได้ใหญ่มาก ที่สำคัญนะครับ ตัวล้อตรงนี้นะครับ ดุมล้อนะครับ เวลาวิ่งนะครับ จะไม่หมุนไปตามล้อนะครับ ตรงนี้จะ fix มาแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งก็ให้ความ luxury ขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะมีโยกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขยับมาดูกันต่อที่กระจกมองข้างนะครับ ตรงนี้ก็ปกตินะครับก็จะมีเส้นตรงนี้นะครับเป็นไฟมาให้รวมไปถึงเรามีกล้องนะครับ ตรงนี้แต่ว่ากล้องตัวนี้จะไม่ได้บันทึกนะครับ ผมก็จะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เป็น blind spot ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกันต่อที่ด้านในนะครับ ภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับ มีนะครับเบาะตรงนี้นะครับเป็นวัสดุเป็นหนังนะครับ เป็นหนัง semi aniline นะครับ หรือว่าหนังกลับที่คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับกระจกทั้งหมดเลยนะครับ มีเล่นสี rose gold นะครับ ตัดกันสวยงามมากๆนะฮะ ด้านในนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็หุ้มด้วยหนังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเทคโนโลยีที่เป็น อุ่นร้อนนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยให้ด้วยนะครับเผื่อใครที่แอร์เป่ามือแล้วหนาวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับของตัวหน้าจอนะครับในการปรับอีกทีหนึ่ง หน้าจอนะครับก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ อยู่กลางๆนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ มี wireless charge ให้นะครับ เบาะหนังนุ่มนั่งสบายนะครับ เกียร์นะครับ มีลูกแก้วให้เล่นด้วยนะฮะอันนี้สามารถหมุนเล่นได้นะฮะ ปุ่ม push start นะครับ ก็จะอยู่ที่คอนโซลกลางเลย รวมไปถึงเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ตัว auto brake hold นะครับ มีให้เช่นเดียวกันนะครับ เอาไปกันต่อนะครับที่แถว2นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ แถว 2 วัสดุ ยังเหมือนกับด้านหน้านะครับ ซึ่งจะพรีเมียมขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยหน้าจอนะครับ LCD ตัวนี้เราติดตั้งหน้าจอ LCD ให้นะครับสำหรับการปรับเบาะนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงมีเบาะนวดนะครับ รวมไปถึงเบาะระบายอากาศให้นะครับ ในตัวนี้ รวมไปถึงเรามีโหมดที่เป็น One Touch Spa ให้ด้วยนะครับ เราสามารถคลิก One Touch Spa เพื่อ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราได้นะครับ ในล็อตแรกนี้นะครับ เราติดตั้งหลังคาดาวมาให้ด้วยนะ รวมไปถึงจอนะครับ ขนาด 17.3 นิ้วที่บริเวณกลางแถว 2 เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาให้ดูรายละเอียดนะครับ ภายในห้องโดยสารกันอีกทีหนึ่งนะเบื้องต้นก็จะดูประมาณนี้ก่อนนะครับ วิธีปิดก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลย มีเสียงเตือนให้นะครับ เรียบร้อย มาถึงด้านหลังกันแล้วนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับเติมน้ำมันนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้นะครับมี 2 ระบบนะครับ ทั้งชาร์จแบตได้รวมไปถึงเติมน้ำมันได้นะครับ ตัวนี้ฝั่งขวาก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ขนาด 56 ลิตรนะครับ ซึ่ง วิ่งได้ไกลนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันล้วนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 700 กิโลนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฮบริดนะครับ สามารถวิ่งจากเชียงรายถึงพัทยาได้เลยในครั้งเดียวนะครับ 1,032 กิโลเต็มพิกัดเลย ไปกันต่อนะครับ ด้านหลังตัวนี้ ไฟท้ายนะครับมาเป็นเส้นขอบฟ้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโค้งลงตรงนี้นะครับโลโก้ด้านหลังนี่ตัว G นะครับเป็นโครเมียมทั้งหมดนะฮะ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นมานะครับพื้นที่ด้านหลังนะครับจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับตรงนี้ ตัวนี้เราอัปเกรดเครื่องเสียงมาแล้วนะครับเป็น Dynaudio นะครับของเดิมจะเป็น Yamaha นะครับเพิ่งพออัปเกรดมานะครับด้านล่างตรงนี้เราจะเก็บของไม่ได้นะ ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับที่เพิ่มขึ้นมาให้ นะครับ ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับเราจะให้เป็นตัวนี้ฮะ ชุดซ่อมยางนะครับมีให้ในรถนะครับสำหรับเติมลมนะครับหรือถ้ายางรั่วนะครับเรามีชุดปะยางอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับฝาท้ายก็กดปิดได้เลยแบบนี้ ขยับมาดูกันที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากของฝั่งนู้นมากนะครับก็จะมีเพียงแค่ตัวช่องชาร์จนะครับช่องชาร์จแบตจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับอยู่แค่ประมาณ25กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับซึ่งการใช้เวลาชาร์จนะครับถ้าเป็น AC ก็ ประมาณครึ่งคืนนะครับก็เต็มแล้วนะครับประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว DC นะครับตัวนี้ก็จะรองรับเช่นเดียวกัน นะครับไม่ได้แรงมากแต่ก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับก็ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในรถกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับจะ luxury ขนาดไหนไปดูกันเลยครับ มาถึงด้านในตัวรถนะครับของ GAC M8 นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับพวงมาลัยตัวนี้หุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็มีระบบที่สามารถทำความร้อนนะครับตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับโลโก้ตัว G เป็นโครเมียมนะครับพวงมาลัยเป็น3ก้านนะครับแบบนี้เลย ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับหน้าจอนะครับแบบนี้ได้นะครับขึ้นลงนะครับดู ข้อมูลการขับขี่นะครับด้านหน้าสถานะนะครับลมยางนะครับอุณหภูมิรวมไปถึงสามารถดูแนวโน้มการใช้พลังงานนะครับแล้วก็การถ่ายเทพลังงานได้นะครับ ด้านขวานะครับตรงนี้ก็จะมีปุ่ม คำสั่งเสียงให้ใช้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวปุ่มดอกจันตรงนี้นะครับเราสามารถไป custom ที่หน้าจอกลางได้นะครับตรงนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนเพลงนะครับอยู่ที่ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มที่เอาไว้เปิดระบบช่วยขับขี่นะครับ ตัว Adaptive Cruise Control นะครับเปิดตรงนี้เลยเพราะว่าตัวนี้ก้านทั้งสองฝั่งนะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นไฟนะครับต่างๆแล้วถ้าถามว่าตัวปุ่มต่างๆนะครับย้ายไปอยู่ตรงไหนก็มาอยู่ที่คอนโซลกลางตรงนี้เลยนะครับคอนโซลกลางตรงนี้เราจะมีปุ่มนะครับปุ่ม Push Start นะครับแล้วก็ Stop ด้วยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้ Auto Hold นะครับเปิดกล้องจากตรงนี้ได้รวมไปถึงตัวนี้ นะครับเป็นระบบ Auto Parking นะครับเราสามารถกดเพื่อเริ่มใช้งานตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Drive Mode นะครับสามารถเลือกระดับได้รวมถึงเกียร์นะครับอยู่ที่บริเวณคอนโซลตรงนี้เลยนะครับ ปรับเกียร์นะครับก็โยกขึ้นลงปกตินะครับตรงนี้จะเป็นกิมมิคเล็กน้อยนะครับเอาไว้หมุนเล่นได้นะฮะ เปิดช่องตรงนี้ออกมาจะมีช่องวางแก้วนะครับขนาดเล็กให้ทั้งหมด2ช่องนะครับไม่ใช้งานเราก็ปิดให้มันสวยๆก็ได้ รวมไปถึงเรามี wireless charge นะครับขนาด50 วัตต์นะครับให้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ขยับมาดูที่หน้าจอนะครับ รายละเอียดทั้งหมดของตัวรถตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่หน้าจอเป็นหลัก นะครับ หน้าแรกของตัวรถนะครับเราก็จะมีนะครับรูปรถตรงนี้ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปเพื่อ custom นะครับตัวกระจกซันรูฟนะครับแสงไฟห้องโดยสารนะครับเราสามารถทำได้เลยนะครับในหน้าตรงนี้ ถ้าเรากลับมาที่หน้า home ใหม่นะครับเราจะมีทำความร้อนทำความเย็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็น shortcut นะครับสำหรับเอาไว้ทำคำสั่งของแอร์นะครับ แถบด้านล่างนะครับจะมีนะครับตรงนี้จะเป็นเบาะระบายอากาศนะครับสามารถเลือกได้ว่าระบายอากาศของคู่หน้านะครับหรือคู่แถว2นะครับสามารถสั่งตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับระบบแอร์นะครับผมจริงๆหน้าตาของแอร์นะครับจะคล้ายๆกับของ AION Y Plus นะครับถ้าใครใช้ AION Y Plus อยู่นะครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ ระดับความแรงก็มีให้ถึง7ระดับนะครับและก็อุณหภูมินะครับต่ำสุดจะอยู่ที่18องศานะครับ18ก็คือโลเลยนะครับตรงนี้มี นะครับไล่ฝ้านะครับด้านหน้าและก็กระจกมองข้างให้นะครับ รวมไปถึงสามารถควบคุมแอร์แถว2ได้ด้วยนะครับตรงนี้และก็ที่สำคัญเรามีน้ำหอมให้3กลิ่นนะครับน้ำหอมนี้ก็จะกลิ่นเดียวกับ ในตัว HT นะครับที่มีให้3กลิ่นเช่นเดียวกันนะครับ ขยับไปดูกันต่อนะครับตรงนี้ตัวรถนะครับโหมดการขับขี่เราจะมีทั้งหมด3โหมดนะครับโหมดประหยัดพลังงานนะครับสะดวกสบายแล้วก็สปอร์ต แต่เราจะมีโหมดพลังงานเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งโหมดพลังงานตรงนี้ นะครับจะมีโหมดไฮบริดนะครับซึ่งก็จะเป็นการใช้งานร่วมกันนะครับระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะมีตัว PLEV นะครับหรือโหมดไฟฟ้า 100% นะครับสามารถเลือกใช้งานเป็นไฟฟ้า 100% ก็ได้นะครับสามารถตัวไฟฟ้า 100% นะครับก็จะใช้งานไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแบตจะหมดนะครับซึ่งพอหมดแล้วเราก็สามารถตัดมาเป็นโหมดน้ำมันนะครับซึ่งตรงนี้จะ fix ไว้เลยว่าถ้าเปิดโหมดนี้นะครับ จะมีการปั่นไฟนะครับให้กับตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับก็จะเพิ่มระยะทางในการวิ่งของแบตเตอรี่ไปได้อีกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกระดับนะฮะว่าจะปั่นไฟให้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดที่ 80 นะครับและต่ำสุดที่ 20% นะครับ เสร็จแล้วเรากดยืนยันนะครับก็จะมีการเปิดใช้งานนะครับระบบที่เป็นน้ำมันล้วนนะครับ เลื่อนมาด้านข้างนะครับเดี๋ยวขอกลับไปที่ EV ก่อน ด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะมีระบบ ช่วยเตือนนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ ให้ตรวจบอด ตรวจจุดอับของสายตานะครับ เสียงเรดาร์นะครับผมรวมไปถึงเตือนก่อนการชน แล้วก็ช่วยเบรกนะครับ ไฟเพดานนะครับ แล้วก็ทำความร้อนของพวงมาลัยก็จะอยู่ที่นั่นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างก็จะมีการปรับของแสงสว่างของหน้าจอนะครับ รวมถึงลำโพง แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีปิดหน้าจอนะครับ รักษาหน้าจอตรงนี้ก็จะคือการ พับหน้าจอลงนะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโหมดงีบหลับให้ด้วยนะครับ โหมดสปานะครับ ในแถว2นะครับ ก็สามารถมาคลิกเลือกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีแอปพลิเคชันให้ประมาณนี้นะครับ จริงๆก็คล้ายๆกับรถทุกรุ่นของ AION นะครับ มีดนตรีนะครับ มีสถานีวิทยุโทรศัพท์นะครับ หน้ารถของฉันอันนี้เข้ามาก็จะเป็นหน้าการตั้งค่าของตัวรถนะครับ หน้าห้องโดยสารนะครับ ปรับเบาะนะครับ รวมไปถึง ตัว Ambient Light นะครับ รูปภาพนะครับก็สามารถโหลดเข้ามาในตัวรถได้นะครับ การตั้งค่านะครับ ภาพพาโนรามาแล้วก็การจัดการพลังงานนะครับ รวมไปถึงระบบจอดอัจฉริยะนะครับ ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสลับมาดูฝั่งนี้นะครับ เราจะมี Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายให้นะครับ สามารถเชื่อมได้เลยนะครับ ไม่ว่าโทรศัพท์คุณจะเป็น Apple หรือ Android นะครับ เรามีให้ทั้ง 2 ระบบเลย ตรงนี้นะครับที่การตั้งค่าของตัวรถนะครับ ก็จะมี นะครับระบบความปลอดภัยนะครับ เราสามารถ custom ความเร็วในการเตือนได้นะครับ รวมไปถึง ตัว shortcut ที่อยู่ในหน้ารูปรถตรงนี้นะครับ หน้าหลักของเขาจะอยู่ในหน้าตั้งค่าเลยนะครับ มีการ ตั้งค่าตัวไฟนะครับ แล้วก็ ข้อความจราจรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจับได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงตรงนี้เราจะมีระบบ ถอยหลังอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเราเข้าซอยตันนะครับกลับรถไม่ได้นะครับ ระบบก็จะถอยรถออกมาให้นะครับ ตามเส้นทางเดิม การตั้งค่าหน้าจอนะครับ สามารถเปลี่ยน wallpaper ได้นะครับ รวมถึงปรับแสงสว่างของหน้าจอกลางได้นะครับ ระบบทั่วไปตรงนี้นะครับ เรามีให้เลือกทั้งหมดนะครับ 7 ภาษาเลยนะครับ ทั้งภาษาจีนอังกฤษนะครับ รวมถึงภาษาอาหรับก็มีภาษามาเลภาษาสเปนและภาษาไทยนะครับ มีให้ ตรงนี้เวอร์ชั่นของซอฟต์แวร์ก็ยังเป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับ จากโรงงานก็ยังไม่มีอะไรพิเศษมากขึ้นนะครับ ตรงนี้การเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับสวิตช์ของบลูทูธนะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ สามารถเชื่อมทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้เราจะมี เราสามารถเข้ามาเลือกเปิดบลูทูธนะครับในหน้านี้ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึง Wireless Charge นะครับถ้าเราไม่ใช้งานก็สามารถปิดได้นะครับ ขยับขึ้นมาดูด้านบนนะครับตรงนี้ กระจกมองหลังนะครับเป็นตัดแสงออโต้ให้นะครับแต่ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับรถคันนี้ไม่ได้มีกล้องบันทึกให้นะครับก็ต้องติดเพิ่มเอานะครับด้านบนตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีซันรูฟด้วยนะครับเราสามารถเปิดได้นะครับตัวม่านตรงนี้นะครับจะเป็นการเปิดแบบแมนนวลนะครับสำหรับด้านหน้าแล้วก็ซันรูฟก็เปิดขึ้นได้เลยนะฮะ เปิดรับแสงสว่างแบบนี้ได้เลยนะครับเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามี Open กับ Close นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ ใช้งานของตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง2ฝั่งนั่นเอง นะครับไฟหน้าตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแถว2กันต่อนะครับว่าแถว2ตรงนี้จะสบายกว่าด้านหน้าหรือเปล่านะครับไปชมกันเลย ไปกันต่อที่แถว2และแถว3นะครับเราเริ่มกันที่แถว2กันก่อนเลยนะครับเข้ามานั่งปุ๊บนะครับ ด้านข้างนะครับตรงนี้เราสามารถดึงนะครับม่านขึ้นมานะฮะปิดตรงนี้ได้นะครับก็จริงๆกระจกมันก็ privacy อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวเข้าไปอีกนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับตัวแรกนะครับเราอัปเกรดเครื่องเสียงมานะครับเป็น Dynaudio แล้ว รวมตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระจกนะครับ เปิด เป็นออโต้นะครับทั้ง4บานเลยนะครับสำหรับในรถคันนี้ ตรงด้านหลังของเบาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้านะครับเราจะมีโต๊ะให้นะครับซึ่งตรงนี้ติดพลาสติกนะครับไม่เป็นไรนะครับสังเกตง่ายๆคือมันจะคล้ายๆกับรถ HT และ AION V นะครับโต๊ะตัวนี้ ขยับมาดูกันต่อนะฮะตรงนี้จะมี ช่องวางแก้วนะครับ2ช่องสำหรับผู้โดยสารด้านหลังซึ่งพิเศษมากๆนะครับเราสามารถกด อุ่นร้อนนะครับหรือ ทำความเย็นก็ได้นะครับในรถจะไม่ได้มีตู้เย็นมาให้นะครับแต่ว่าก็ เป็นออปชันเสริมนะครับหากลูกค้าต้องการตู้เย็นสามารถ custom เพิ่มได้นะครับ ช่องด้านล่างนะครับตรงนี้ จะมีช่อง USB นะครับ Type A ให้นะครับ1ช่องและ USB Type C อีก1ช่องนะครับ ด้านล่างนะครับลงมาก็จะมีช่องเสียบปลั๊กนะครับปลั๊กไฟบ้านเลยนะฮะ3ตาตรงนี้นะครับ220 โวลต์นะครับ มีให้นะครับเสียบปลั๊กชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ขยับมาดูที่เบาะคนนั่งนะครับ ที่นั่งแถว2ตรงนี้นะครับเราจะปรับทุกอย่างอยู่ที่หน้าจอ LCD ตรงนี้เลยนะฮะ สามารถ เลือกได้นะครับปรับเบาะก็คือเป็นไฟฟ้าหมดเลยสามารถ memory ได้ด้วยนะครับจำตำแหน่งได้นะครับเปิด ตัวที่พักน่องตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะฮะที่พักขา เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับเอนได้หมดเลย รวมไปถึงเบาะนวดนะครับ เราจะมีโหมดอย่างที่ผมแจ้งไปจะมีโหมดสปานะครับ เปิดโหมดนี้นะครับ เบาะก็จะเอนลงให้นะครับ แล้วก็เปิดนวดนะครับ ด้านล่างก็จะมีเบาะนวดนะครับ 3 รูปแบบ นะฮะมียืดกล้ามเนื้อนะครับ ผ่อนคลายเอวนะครับ รวมไปถึงผ่อนคลายความเหนื่อยล้านะครับ ก็ 3 รูปแบบเลย ทำความเย็นนะครับ มีระบบปรับอากาศนะครับ เบาะเป่าลมให้ รวมไปถึงอุ่นร้อนได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอนะครับก็จะปรับได้ 3 อย่างนะครับ ปรับระดับเบาะนวดและระบายอากาศนะครับ 3 อย่างนี้ สามารถกดปิดได้นะฮะที่ปุ่มด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีปุ่มปิดอยู่นะครับ เปิดปิดได้เลย นะครับ ขยับลงมาดูด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่ามีช่องชาร์จนะครับ อยู่ที่ด้านล่างของตัวหน้าจอนะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็น Type C นะครับ และฝั่ง ด้านซ้ายก็จะเป็น Type A นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ รวมไปถึงด้านล่าง นะครับ กดตรงนี้ออกมา มีช่องวางแก้วเพิ่มให้อีก 1 ช่องนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีเหมือนกัน ตรงนี้ก็มี เหมือนกันเลย สำหรับตัวด้านบนนะครับ เพดานของเรานะฮะ ตัวนี้เราติดหน้าจอนะครับ ขนาด 17.3 นิ้วมาให้นะครับสำหรับล็อตแรกเท่านั้นนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับของตัวแอร์นะครับ มีประตูไฟฟ้านะครับ มีม่านบังแดดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับการปรับเปิดประตูนะครับ แล้วก็ปิดประตูนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะแยกกัน อันนี้ เปิดม่านบังแดดนะฮะ เปิดม่านออกมา กระจกตัวนี้จะเปิดไม่ได้นะครับ แต่จะมีลูกเล่นนะครับ เป็นกิมมิคเล็ก ๆ นะครับ ที่เป็นลายตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีสีนะครับ ตามสีที่เราปรับไว้ในหน้าจอกลางนะครับ ผมเป็นสี ambient light นะครับ กลางคืนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีหมดเลยนะฮะ ขยับมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการปรับแอร์ของแถว2นะครับ ซึ่งมันจะแยกกันนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง แอร์แถว2นะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ต่ำสุดที่ 18 องศาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แรงลมนะครับ ปรับได้อีกนะครับ สูงสุดที่ 7 ระดับเหมือนกับด้านหน้าเลยนะฮะ แต่ก็ปรับแยกที่แถว 2 ตรงนี้ด้านบนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ auto นะครับ อันนี้ปรับแอร์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีให้เลือกระหว่างเป่าเท้านะครับ หรือให้ ออกด้านบนนะครับ เยอะหน่อย นะครับ แถบตรงนี้นะครับก็จะเป็นของแอร์นะครับ เช่นเดียวกัน จะมีแอร์2ตัวนะครับสำหรับ 1 ฝั่งนะฮะจะมีตรงนี้นะครับเป็นช่องเล็กนะครับ และก็จะมีที่เป็นบาร์ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งบาร์ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้แอร์นะครับ ไม่ตกใส่หัวเราอย่างเดียวนะครับ ก็จะกระจายความเย็นให้ทั่วรถนะครับ มีไฟอ่านหนังสือนะครับ ให้2ดวงนะครับ ตรงนี้1นะครับ และก็2นะครับ ซึ่งก็มาพร้อมกับที่แขวนเสื้อนะครับ มีให้ 2 จุดเลยนะครับ สำหรับจอนะครับ 17.3 นิ้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ จริงๆเราจะมีรีโมทมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ แต่ก็วิธีเปิดนะครับ ก็กดตรงนี้ออกมาได้เลย สำหรับตัวซอฟต์แวร์ของหน้าจอตรงนี้นะครับ อาจจะยังไม่ใช่ภาษาไทยทั้งหมดนะครับ บางแอปก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ ซึ่งสามารถอัปเดตเพิ่มได้นะครับสำหรับการเข้าสู่บริการนะครับ ก็ขออัปเดตได้เลยนะครับ แต่ก็รอประกาศอีกทีนึงนะครับ จาก AION นะครับ ว่าให้อัปเกรดเมื่อไหร่นะครับสำหรับใครที่จะดูหนังนะครับ เราสามารถ ซื้อกล่องนะครับ หรือเสียบแฟลชไดรฟ์เพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ เพื่อ เปิดคลิปวิดีโอนะครับ จริงๆตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ รองรับการแชร์หน้าจอจากมือถือด้วยนะครับ แต่ในบางแอปนะครับ ก็จะถูกจำกัดเอาไว้นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับผม หน้าจอจะไม่ได้เชื่อมกันกับด้านหน้านะครับ ก็จะแยกกันทั้ง 2 อันเลยนะครับ จอตัวนี้ก็อาจจะรออัปเดตอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ใครที่มีลูกนะครับ มีหลานนะครับ นั่งด้านหลังดูหนังดูทีวีได้เลยนะครับ ที่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ วิธีปิดก็กดปุ่มเดิมนะครับ ตรงนี้หน้าจอก็จะพับขึ้นไป ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว GAC M8 นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ความ Luxury ที่รถคันนี้มีให้นะครับ วิ่งได้ไกลถึง 1,032 กิโลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เบาะหนัง semi aniline นะครับ คุณภาพสูงนำเข้าทั้งชิ้นนะครับ เป็นเบาะหนัง semi aniline ทั้งหมดนะฮะ นี่คือความพิเศษที่ GAC มอบให้คุณนะครับผม ใครที่สนใจตัว GAC M8 PHEV นะครับ ราคา 2,499,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อพัดได้เลยที่เบอร์ 0840217799 นะครับ รถคันนี้พิเศษสุดๆและใครที่สนใจอยู่นะครับ มาทดลองขับก่อนได้นะครับ ที่ AION Vibhavadi นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ